นี่เป็นกระบวนการปลูกอ้อยนะครับในไร่อ้อยนะครับของช่อง YouTube จาตุรงค์การเกษตรนะครับ นอกจากท่านจะได้รับชม รถตัดอ้อยรถเกี่ยวข้าว นะครับ เราก็จะมี วิธีการปลูก ตั้งแต่ปลูกบำรุงรักษาเขานะครับ เสร็จสับ นำกันต่อครับ ช็อตที่สาม สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จาตุรงค์การเกษตรครับ เดี๋ยวผ้ายางเนี่ยนะครับสังเกตได้ไหมครับท่อนอ้อยมันสิแลน ลงตรงนี้นะ ดินส่วนใหญ่ก็จะเป็นดินทรายครับ ท่อนอ้อยเครื่องปลูกนี้มันลงเร็วครับ ก็จะออกแนวว่าเปลืองซะหน่อย ฝุ่นเยอะครับ งานในไร่ในนาเนี่ยนะครับ ช่อง YouTube จตุรงค์การเกษตรนะครับ ขอนำท่านผู้ชมครับ เข้าสู่บรรยากาศ ปลูกอ้อยนะครับ ในช่วงเดือนตุลาคมนะครับ อ้อยที่ทำการปลูกนั้นนะครับเป็นอ้อยพันธุ์นะครับขอนแก่นสามนะครับ ลักษณะเขาก็วิวัฒนาการมาให้เหมาะกับ นะครับ พื้นที่ของจังหวัดอุดรธานีจังหวัดขอนแก่นนะครับ มันจะมีมันจะมีหลากหลายพันธุ์ครับ มันเป็นรหัสของมันนี่ดอกของมอเกษตร พันธุ์ส่งเสริมของโรงงานแน่นะครับ ก็ว่ากันไปพันธุ์ผู้เขียวบ่พันธุ์อย่างทั้งชัยภูมิเพิ่นก็ใส่อีกแบบหนึ่ง นะครับ บางเจ้าก็อูท่องหาอูท่องหกก็มี นะครับ ด้วยลักษณะทางกายภาพนะครับของพื้นที่นะครับใน จังหวัดอุดรธานีมันเหมาะสมต่อการปลูกอ้อยนะครับ อ้อยจึงเป็นพืชเศรษฐกิจหลัก ที่นะครับทำรายได้ให้กับเกษตรกรนะครับ ต่อเนื่องที่เล่าถึงเมื่อสักครู่นี้นะครับว่า เราไม่ได้รับประโยชน์หรือว่าอานิสงส์อานิสงส์อะไรเลยนะครับจากกรณีที่ บราซิลนะครับปีหกแปดเนี่ย คาดว่าจะประสบกับปัญหาภัยแล้งนะครับ ฤดูกาลก่อนนี้นะครับ ต่อตันเนี่ยนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ บาทนะครับในการเปิดฤดูกาลนะครับ อ้อยขั้นต้นนะครับ พอมาปีนี้นะครับ เขาตีออกมาจากยี่สิบเจ็ดเซนนะครับ ต่อปอนด์นะครับ ราคาน้ำตาลโลกนะครับพอมาปีนี้นะครับตีออกมาเป็น ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง นะครับ แต่ว่าผมก็ได้ตั้งข้อสังเกตไปแล้วว่านะครับ มันจะเป็นไปได้อย่างไรนะครับในเมื่อ ความต้องการนะครับในน้ำตาลโลกมันสูงขึ้น ที่เราจะไม่ได้รับประโยชน์จากกรณีที่บราซิลเนี่ยนะครับ ประสบปัญหาภัยแล้งนะครับ ข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับเรื่องอ้อยและน้ำตาลนะครับเราก็จะนำมาเล่ามาบอกกล่าวนะครับ เราจะทำแต่ไร่เพียงอย่างเดียวไม่ได้นะครับเราต้องสนใจราคาความเปลี่ยนแปลงด้วยนะครับ เหมือนที่ผมก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะทำไมมันมีการบิดเบือนเรื่องอะไรไหมที่จะ ปฏิเสธที่ไม่ให้นะครับชาวไร่รับรู้ข้อมูลข่าวสารนะครับ ซึ่งมันเป็นไปได้ยากมากนะครับในสมัยนี้นะครับ สิมาตัวกันบ่ได้เด้อพี่น้อง มันเข้าถึงกันหมดละครับ ก็เพราะสื่อจาก YouTube สื่อเล็กๆนี่แหละครับก็นำมาเล่ามาบอกกล่าวมาไขข่าว เล่าความจริงให้ฟังนะครับ เพราะฉะนั้นในราคาฤดูกาลหกเจ็ดหกแปดนะครับจึงยืนพื้นออกมาที่ นะครับ หนึ่งพัน หนึ่งร้อย หรือ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับยังไม่ได้ข้อราคานะครับ แต่ว่าเกษตรกรก็เริ่มมีการเคลื่อนไหวแล้วนะครับเพราะว่าราคานี้เนี่ยนะครับ มันไม่ ไม่ใช่จุดคุ้มทุนนะครับ จุดคุ้มทุนที่แท้จริงเนี่ยนะครับ ต้องอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทต่อตันนะครับ ไม่งั้นเราก็จะขาดทุนนะครับ ก็เลยอยู่ระหว่างการทำราคาให้ได้นะครับ นี่นะครับ ท่อนอ้อยกับนี่ก็จะ ลงมาอย่างนี้นะครับ ท่อนอ้อยกับปุ๋ยก็จะถูกสับเป็นท่อน กลไกมันก็จะ มีโซ่ นี่เป็นกระบวนการปลูกอ้อยนะครับในไร่อ้อยนะครับของช่อง YouTube จตุรงค์การเกษตรนะครับ นอกจากท่านจะได้รับชม รถตัดอ้อยรถเกี่ยวข้าว นะครับ เราก็จะมี วิธีการปลูก ตั้งแต่ปลูกบำรุงรักษาเขานะครับ เสร็จสับ เป็นการปลูกโดย ใช้รถไถนะครับ เป็น เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ รถไถขนาดใหญ่นะครับ ที่มีอยู่นะครับ แต่ละแบกไปได้ล่องหนึ่งกลับล่องหนึ่ง พอดี ไปกลับได้พอดี โอ้ นี่นะครับคือหัวร่องจุดบอดตรงหัวร่องเดี๋ยวผมให้ดูกัน นะครับ เครื่องจักรมันไม่ได้ว่า ประสบผลสำเร็จทุกตัวนะครับ เอา ห้ามพลาดตรงหัวร่องหลักอะมา นำกันต่อ